4倍，6倍，
เทอร์โบจะเป็นยังไง โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมไพ่นกกระจอกนะฮะทุกคนค่าย AMB นะฮะ วันนี้เรามากับทุน 2,000 นะทุกคน ก็ใครที่กำลังเข้ามารับชมคลิปเฮียเหลาอยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเฮียเหลาด้วยนะฮะ ไปชมกันเลยทุกคน ใส่ไปที่เบ็ด10เลยกันนะ ไปกันต่อเลยทุกคน จะปังหรือเปล่าไพ่นกกระจอกจอกจอก ยังเงียบอยู่ทุกคนต้นเกม ไม่ไหลนะ ข้างนอกยังเงียบอยู่นะทุกคน เดี๋ยวขอลอง search scatter เลยกันนะทุกคน scatter bet 10ไปเลยทุกคนมา750นะ มาดูกัน ขอเลือกไว้ที่ เอา มา12หมุนคูณ2เลยทุกคนมาทุกคน อย่าเป็นโลภมาก จะเป็นยังไงมาดูกัน จึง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  ซื้อไป700จะคุ้มหรือเปล่า ไม่ลงให้เลยไอ้หนู โอ้โหขาดทุนยับทุกคนช็อตนี้ <laughs> ไม้กัน164เองทุกคน เดี๋ยวขอลองใส่ bet 30เลยนะทุกคนมาสัก10หมุน ไปชมกันทุกคน bet 10จะมาหรือเปล่า เอ้ย scatter มาเปล่า bet 30โอ้ยเตลิดเฉย ไม่ไหลให้เลยทุกคน
4倍。
เดี๋ยวเขาใส่ไปที่ bet 50เลยนะเอ้ย bet 40ดีกว่าทุกคนนะ สัก20หมุนนะไป จึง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  เดี๋ยวขอลองเทอร์โบโอ้ย ขอลองเทอร์โบเลยกันนะทุกคนนะ มา เทอร์โบจะเป็นยังไง ยังเงียบอยู่ ไม่ไหลให้สักช็อตเลยทุกคน วันนี้ไม่มาทุกคนวันนี้ อย่างเงียบแบบนี้สิหนู เฮ้ย scatter มาไหมโอ้โห scatter ไม่ลง เงียบกิ๊บเลยทุกคน ไม่ไหลให้สักช็อตเลยทุกคนโอ้โห วันนี้ดวงไม่มีทุกคน เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหทุกคนวันนี้เราหมดตูดนะทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย ก็โอเคครับทุกคนวันนี้เฮียเราก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสนุกๆต่อไปให้กับเฮียเราด้วยนะฮะ ก็กราบสวัสดี